ไม่นะ
เป็นอะไร
เป็นมันเลือดค่ะ
เขาโกรธกับแม่นี่แหละค่ะ มันเริ่มมาจากเริ่มทะเลาะกันตอนที่พ่อมัดเขาเริ่มขาหักต้องรักษาตัวแล้ว
แม้ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นเงินของคุณปู่ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าคุณปู่ไปเที่ยวเมืองไทยทุกครั้งเนี่ยจะไม่เคยไปนอนบ้านหลังนี้เลยนะคะ
ช่วยน้าอึ่งตากผ้าค่ะ มาม่าซักให้ เสื้อผ้าน้าอึ่ง ซักเสร็จเมื่อกี้ วันนี้พี่เอมม่าเขามาช่วยน้าอึ่งนะคะ อุ้ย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 
ไม่นะ
ไม่นะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่เอมม่าก็อาสาช่วยน้าอึ่งตากผ้านะคะ พี่เอมม่าเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ เพราะไม่ว่าน้าอึ่งจะทำอะไรพี่เอมม่าก็คอยตามช่วยตลอดเลยนะคะ
กลับไทยมาแต่ละครั้งแม่ก็จะพยายามเก็บเกี่ยวความสุขกับน้องอึ่งให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าน้องอึ่งเนี่ยเป็นคนที่แม่ห่วงที่สุดในครอบครัวแล้วค่ะ คนอื่นสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะทำมาหากินได้ แต่น้องอึ่งเนี่ยต้องมีคนประกบต้องมีคนแบบคอยดูแลตลอดนะคะ เอาจริงๆนะคะ ทุกคนในณวันนี้ที่แม่เป็นแม่ที่ดีแล้วก็มีไหวพริบในการเลี้ยงลูกได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากน้องอึ่งนี่แหละค่ะในสมัยก่อนที่แม่แบบน่าจะอยู่ป .4 ป .5 ป .6 นี่นะคะแม่ก็ต้องดูแลน้องอึ่งเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะตื่นเช้าทำกับข้าวหุงข้าวพาเขาอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านก็ต้องมาดูแลจนกว่าจะเข้านอนอีกอะค่ะสมัยนู้นพ่อแม่เขาก็ต้องออกไปทำงานแบบว่าอาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์บางทีเป็นเดือนก็มีค่ะแม่ก็เป็นคนที่จะต้องดูแลน้องนะคะตอนเด็กๆเนี่ยแม่แทบจะไม่มีเวลาไปเล่นที่ไหนเลยนะคะถ้าช่วงไหนที่ว่างจากการดูแลน้องจากการดูแลบ้านเนี่ยก็จะต้องเข้าป่านะคะ ไปหาของป่ามาขายมั่งไปรับจ้างสับมันมั่งลอกปอมั่งเงินที่ได้ก็ไม่เคยเก็บให้ตัวเองเลยนะคะ ก็เอามาให้ครอบครัวทั้งหมดนั่นแหละค่ะเพราะว่าแม่แอร์ต้องเติบโตมากับภาระหน้าที่ที่ต้องแบกไว้จนเต็มหลัง ก็เลยต้องมีไหวพริบในการใช้ชีวิตให้มากที่สุดอะค่ะไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเนี่ยก็คือแบบว่าต้องตัดสินใจเองทำเองต้องคิดให้ไวแล้วก็ต้องแก้ปัญหาให้มันจบไวที่สุด มันก็เลยทำให้แม่แอร์แบบแข็งแกร่งแล้วก็เป็นแม่แอร์ได้ในแบบทุกวันนี้นะคะ
วันนี้อยากกินบวดมันเลือดนะคะทุกคน นี่มันเลือดที่พ่อเขาเอามาจากสวินค่ะ ขุดมาจากสวิน หน้าฝนอย่างนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะเหนียวหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยเขาจะแบบเหนียวมันแล้วก็อร่อยมากนะคะ
เป็นอะไร
เป็นมันเลือดค่ะ รู้จักไหมคะมันเลือดเดี๋ยวจะทำให้กินค่ะของหวานนะคะ กับข้าวเยอะมาก แต่ละวันนี้คือแบบไม่รู้จะกินอะไรละ พอกลับสวิตก็อยากกินนู่นอยากกินนี่ เอาเสื่อปูสิคะ เนี่ยมาเอาเสื่อมาปูเล่นกันข้างนอกลูกลมโกกดีมากเลย
มาทำอะไรคะ
ทำของหวานค่ะ
ก็มี FC นะคะถามเข้ามาว่าทำไมไม่เห็นคุณยายของเด็กๆเลยแม่ก็อยากจะบอกแล้วก็แจ้งให้ทุกคนได้ทราบเลยในณวันนี้เลยนะคะว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้มาเป็นปีแล้วเขาโกรธกับแม่นี่แหละค่ะมันเริ่มมาจากทะเลาะกันตอนที่พ่อมัดเขาเริ่มขาหักต้องรักษาตัวแล้วแม่ขอลดเงินเดือนแคลงมาครึ่งหนึ่งเพราะว่า
ทำ แม่ ยาย ค่ะ เริ่ม ค่ะ
รายได้มันไม่มีแล้วช่วงนั้นก็ลำบากมากๆเลยก็เริ่มแบบไปพูดกับคนนู้นคนนี้ว่าแม่น่ะบีบกดดันแกอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็
แก แม่แอะเนี่ยเริ่มไม่อยากส่งเงินให้แกใช้
แกก็ไปทะเลาะกับพ่อด้วยที่พ่อเขามีภรรยาใหม่นะคะก็มาบังคับแม่แอนะคะว่าให้ไปแบ่งที่แบ่งทางแบ่งสินมรดกของพ่อเอามาเก็บไว้แม่แอก็ยืนกรานไปกับพ่อกับแม่ตั้งแต่แบบยังไม่ได้พ่อมัดด้วยซ้ำไปอะค่ะว่าอะไรที่เป็นมรดกแล้วก็ทรัพย์สินของพ่อของแม่ที่หามาได้เนี่ยเป็นส่วนที่พ่อแม่หามาได้อย่างยากลำบากคือแม่รู้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ง่ายเลยการจะหาทรัพย์สมบัติอะไรมาเก็บไว้เนี่ยความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบากของพวกเขาอะค่ะแม่ก็จะไม่ขอรับสักแดงเดียวหรือกี่พื้นกี่พื้นจะไม่ขอเอาอะไรทั้งนั้นนะคะก็ถ้าจะให้ก็ให้น้องคนกลางเข้าไปเพราะว่าณวันนี้คือแม่กับสามีก็พอจะลืมตาอ้าปากกันได้นะคะหาด้วยตัวเองอะมันภาคภูมิใจกว่าแกก็ถึงขั้นโทรไปหาแม่จ๋าที่เป็นคุณอาที่เคยเลี้ยงดูแม่มาตอนเด็กๆเนี่ยให้ช่วยโน้มน้าวนะคะให้แม่แบบไปแบ่งที่แบ่งทางกับพ่อเขาให้ได้สองประเด็นหลักที่แม่จับจุดได้ในปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือหนึ่งเรื่องลดเงินเดือนแกแล้วก็เรื่องที่แกจะบีบบังคับให้แม่แอไปแบ่งมรดกกับพ่อให้ได้สองสิ่งเนี่ยคือไม่ได้ทำตามใจแกแกก็เลยไปอยู่บ้านเกิดแกที่บุรีรัมย์อะค่ะแม่อยากจะบอกว่าปัญหาในครอบครัวแม่แอมันวนเวียนทุกๆ10
แก ทรัพย์ ซึ่ง ยัง มัน มันเป็น ของ ที่ จะลืม แม่ เลย
ปีไม่จบไม่สิ้นตั้งแต่จำความได้แม่ก็วนเวียนอยู่กับการเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเพราะว่าการเอาแต่ใจนี่แหละค่ะตอนที่พ่อแม่เขาทะเลาะกันก็ตัดสินใจมาซื้อบ้านให้แม่กับน้องอยู่สุดท้าย10
ตอน
ปีให้หลังมาแม่เขาก็หาเรื่องหาปัญหามาอีกในเมื่อบ้านก็ซื้อให้อยู่แล้วคือเงินเดือนจากที่ลดเนี่ยแม่ลดเขาจาก10,000ลงมาเหลือ
อีก
6,000 อะ 6,000 แม่ก็ว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้จ่ายอยู่ในช่วงที่พ่อมัดเขาขาหักแล้วก็หางานทำยังไม่ได้เนี่ยมันก็น่าจะเพียงพออยู่นะคะแต่มันก็กลับกลายเป็นแบบปัญหาใหญ่ที่ทำให้ทะเลาะกันตอนเด็กๆแม่แอยังเด็กอยู่เขาก็ไม่ได้มามุ่งประเด็นอะไรกับแม่แอมากมายพอโตขึ้นมาเริ่มยืนหยัดด้วยตัวเองได้
มัน
จากแต่ก่อนที่แกทะเลาะแค่กับพี่กับน้องแกกับพ่อกับอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้แกก็มาทะเลาะกับลูกด้วยก็ต้องปล่อยแกแล้วอะค่ะทุกคนมันถึงจุดที่แม่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะก็เอาแต่ใจแม่ก็เอาแต่ใจคนก็เลยกลายเป็นว่าทะเลาะกันแบบวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะหนึ่งที่แม่เติบโตได้แล้วก็ไปได้แม่ก็เลยพยายามถีบตัวเองออกมาจากครัวที่มันวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นสักทีอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อะค่ะแต่แม่ก็ไม่มีทางที่จะวิ่งหนีไปมีความสุขคนเดียวได้หรอกค่ะทุกคนวันหนึ่งที่เรากินอร่อยนอนหลับเราก็คิดถึงพวกเขานี่แหละค่ะ
ทุก พ่อ ทุก จุด ครอบ
พยายามจะแก้ปัญหา พยายามจะทำทุกอย่างให้มันดี แต่สุดท้ายมันก็ต้องวนมาอีหลอบเดิม
ดี
ซึ่งณวันนี้แม่ก็อิ่มตัวแล้วก็อยากจะปล่อยทุกอย่างแล้วนะคะ
อยาก
ไม่ว่าจะเป็นพ่อ ไม่ว่าจะเป็นแม่ ไม่ว่าจะเป็นน้องคนคือแบบว่ามีความคิดเป็นของตัวเองแล้วอะค่ะ
ทุก มี
กับน้องอึ่งเนี่ยแม่ดูแลเขามาตลอดตั้งแต่เขาเด็กๆ
แบบ
แต่ก่อนแม่เขาทะเลาะกับพ่อเวลาเขาอยากไปไหนเนี่ยเขาก็เอาน้องอึ่งไปไว้กับน้ามั่งอามั่ง
เวลา
ให้คนนู้นคนนี้เลี้ยง แม่ก็เป็นคนนี่แหละค่ะ หาเงินแล้วก็ส่งไปให้ทั้งน้าและอานะคะ
ให้
คือน้องไปอยู่ที่ไหนแม่ก็ตามส่งเงินไปตรงนั้นนะคะเด็ก
เด็ก
17-18 ที่ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง แล้วก็มีภาระเป็นน้องที่พิการที่ก็ไม่มีใครดูแลอีกเนี่ย ตัวเองยอมอดค่ะ แต่ว่าน้องจะต้องไม่เป็นภาระใคร ต้องหาเงินให้ได้ค่ะ
ต้อง
ในทุกๆเดือนที่จะส่งน้อง พอแม่มาเจอพ่อเอมม่านะคะ แล้วก็ปัญหามันก็ยังไม่จบไม่สิ้น พอปรึกษาปัญหากับพ่อมัดไป พ่อมัดก็เลยแบบว่าหาบ้านให้น้องอยู่เถอะการที่แม่เขาได้แยกมาอยู่กับน้อง
เถอะ
ได้ดูแลน้องปัญหามันก็อาจจะจบก็ได้ ตอนนั้นแม่ก็เห็นด้วยกับพ่อมัดนะคะ
ไม่
ที่จะซื้อบ้าน เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเงินอะไรมากมายอย่างเงี้ยค่ะ แต่พ่อมัดน่ะเขาดันเอาปัญหาของแม่แอร์เนี่ยไปปรึกษาคุณปู่ แล้วคุณปู่เลยตัดสินใจว่าให้พ่อมัดมาบอกแม่ว่าให้มาซื้อบ้านน้องกับแม่อยู่เงี้ยค่ะปีนั้นจำได้ว่า
ให้ ค่ะ
น้องเอมม่าเนี่ย1ขวบ2เดือนนะคะ แล้วแม่กลับไทย ไม่ได้กลับไทยมาประมาณ4ปีนะคะ
ไม่
หลังจากแต่งงานจนมีลูกอะค่ะกลับไปก็ไปเจอปัญหาพ่อแม่เขาทะเลาะกันอีกแม่ก็มีลูกแล้วเนาะ
พอ แม่
ตอนนั้นพี่เอมม่าเล็กๆอยู่ก็ไม่อยากให้เขาเห็นภาพการทะเลาะกันนะคะ
เห็น
เพราะว่าเราเติบโตมาในสังคมในครัวที่มันทะเลาะกันนะ
ครอบ
ความรู้สึกมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็เลี่ยงที่จะให้ลูกเจอ แม่ก็เลยอยู่บ้านคุณอาที่นนทบุรีนะคะ เกือบ2เดือนแล้วพ่อมัดเขาก็เลยจี้ถามว่าทำไมไม่ยอมกลับบ้านที่สุรินทร์สักที
ทำไม
แบบพ่อแม่เขาทะเลาะกันอีกแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะที่จะไม่บอกความจริงกับพ่อมัดได้เกือบ2เดือน
เลี่ยง
แต่สุดท้ายก็ต้องบอกเขาก็เลยปรึกษากับปู่นะคะ ปู่ก็ตัดสินใจให้ไปซื้อบ้านนั่นแหละค่ะ
คุณ
ปู่เนี่ยแกรับรู้ปัญหาของแม่แอมาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนกับพ่อมัดแล้วก็พาแกไปที่บ้านนะคะ
คบ
ไปดูความเป็นอยู่
ค่ะ
ไปดูสภาพชีวิตของแม่แอ แกก็รับรู้มาตลอดอะค่ะปีนั้นน่ะคุณปู่แกเกษียณพอดีค่ะ
ค่ะ
แกบอกว่าแกจะเบิกเงินหลักที่3ที่เป็นเงินฝากเงินออมอะค่ะ มาให้ซื้อบ้าน แม่บอกว่ามันเป็นเงินของปู่แม่ไม่เอา มันเป็นปัญหาของแม่แอ แม่ต้องจัดการเองปู่แกบังคับแม่แอถึงขั้นว่าถ้าหนูไม่เอาเดี๋ยวพ่อจะเอาเงินไปทิ้งขยะให้ดูแม่ก็ร้องไห้ออกมาเลยนะคะ
คุณ แม่
ตอนนั้นแล้วก็บอกว่า ยังไงก็ไม่เอามัดแกก็ดึงโทรศัพท์จากคุณปู่ไปแล้วก็บอกแม่แอว่าเธอต้องลุกขึ้นแล้วก็ต้องไปหาบ้านเดี๋ยวนี้
พ่อ
ถ้าอยากจบปัญหาครอบครัวให้มันไวที่สุด เธอก็ต้องลุกไปหาบ้านซื้อบ้านให้พวกเขาอยู่แยกออก
ซื้อ
มันจะได้จบปัญหาสักทีแม่ฝากลูกไว้กับคุณอานะคะแล้วก็นั่งรถประจำทางอะค่ะไล่หาบ้านมาตั้งแต่แถวศรีราชาแถวบางแสนแถวทุ่งมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโซนชลบุรีทั้งหมดที่แม่คิดว่าถ้าซื้อบ้านแล้วแม่เขามีญาติพี่น้องหรือลูกหลานจากทางฝั่งแม่เขามาทำงานอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาน่าจะอบอุ่นแม่ไล่ตะเวนหาบ้านตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะจนมาเจอบ้านที่สัตหีบเนี่ยเป็นบ้านที่ไม่ได้ตั้งใจจะมาดูด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ามันเย็นมากๆแล้วถึง6
แม่ แม่ มา
โมงเย็นแล้วอะค่ะเราก็โทรบอกเซลล์ว่าไม่มีรถมารถประจำทางเซลล์ไปรับได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะพี่เซลล์แกก็ใจดีมากๆค่ะไปรับหน้าปากทางแล้วก็เข้ามาดูบ้านนะคะบ้านหลังนี้เสร็จไปแล้ว 70% มีทะเบียนบ้านมีอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดเลยค่ะรอแค่แบบเก็บรายละเอียดแล้วก็ปูกระเบื้องอะไรพวกนี้แหละค่ะตอนนั้นจำได้นะคะอีกอย่างเซลล์แกก็มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วยค่ะก็เลยอุ่นใจนะคะถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็เรียกพี่เซลได้แน่นอนหลังจากที่ดูบ้านเสร็จเนี่ยมันเย็นเนาะก็ไม่กล้านั่งรถกลับกรุงเทพแกก็พาไปเช่าห้องนอนที่บางเสร่1 คืนนะคะแล้วรุ่งเช้าก็ค่อยนั่งรถกลับนนทบุรีนะคะคืนนั้นแม่แอร์ก็โทรมาเล่ารายละเอียดให้พ่อมัดฟังเกี่ยวกับบ้านที่ไปดูมานะคะแล้วก็สรุปกันว่าหลังสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจที่สุดเพราะว่าแม่เขาก็สามารถนั่งรถกลับบุรีรัมย์ได้โดยที่ไม่ต้องเข้ากรุงเทพค่ะแล้วเราบินจากสวิตไปลงที่กรุงเทพก็ใช้เวลาไม่ถึง2 ชั่วโมงในการนั่งแท็กซี่มาที่บ้านนี้นะคะมันเป็นจุดที่เหมาะที่สุดแล้วที่จะซื้อบ้านนะคะพอวันรุ่งขึ้นนะคะพี่เซลแกก็ไปส่งที่ท่ารถนะคะแม่ก็ได้คุยกับแกว่าขอเวลาแบบประมาณ3 วันในการตัดสินใจแล้วเดี๋ยวยังไงหนูจะโทรมาบอกนะคะพอ3 วันกลับไปคิดวิเคราะห์แม่ก็โทรมาบอกพี่เซลว่าจะนั่งรถประจำทางมาเซ็นสัญญาซื้อบ้านเหมือนเดิมอะค่ะให้แกไปรับที่หน้าปากทางนะคะบ้านหลังนี้แม่ตัดสินใจซื้อประมาณ4 วันนะคะรวมๆคร่าวๆเนี่ย4 วันแต่เดินหาแล้วก็เซ็นสัญญาเนี่ยใช้เวลา4
ตั้ง
วันเท่านั้นนะคะทุกคนว่าถ้าได้บ้านมันก็จะจบปัญหานะคะแต่สุดท้ายมันก็เหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะปัญหามันก็ยัง
คิด
เกิดอยู่ไม่จบไม่สิ้นสักทีความห่วงน้องนี่แหละค่ะกลัวน้องจะได้รับผลกระทบทางจิตใจแล้วก็ปัญหามันจะไม่จบไม่สิ้นตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ให้เขาอยู่สุดท้ายมันก็วนเวียนกลับมาเหมือนเดิมค่ะทุกคนปัญหามันไม่ได้เกิดจากตัวแม่หรือตัวน้องอึ่งแต่มันเกิดจากพ่อกับแม่พ่อกับแม่เขายังไม่เปลี่ยนยังเป็นคนเดิมๆมีความคิดแบบเดิมๆปัญหามันก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไปโดยที่ไม่มีทางแก้ไขได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องน้องอะไรหลายๆอย่างมันประเดประดังเข้ามากลับไทยครั้งนี้คือแม่แบบจุกแล้วก็คือปลงสุดๆแล้วอะค่ะทุกคนตอนนี้แม่เขาก็ฟ้องร้องนะคะจะแบ่งที่แบ่งทางกับพ่อเขาก็มันเป็นเรื่องของเขาสองคนไปส่วนน้องอึ่งตอนนี้ก็น้องก็ไปอยู่สุรินทร์แล้วนะคะพ่อก็มาเอาไปเลี้ยงที่สุรินทร์แล้วมันก็เป็นการตัดสินใจของพ่อเขาอะค่ะทุกคนแม่ก็ไปแนะนำหรือไปแสดงความคิดเห็นอะไรไม่ได้อีกเพราะว่าหลายๆครั้งที่ไปตัดสินใจแล้วก็ไปแก้ปัญหาให้เนี่ยเวลามันเกิดเรื่องอะไรมาแม่รับเต็มๆค่ะครั้งนี้ก็ต้องให้เขาตัดสินใจเองนะคะ
เพราะ กลัว แต่ ปัญ ถ้า ปัญ ตอน
คุณอาของแม่แนะนำว่าแบบแม่กับพ่อเขาพ่อกับแม่ของน้องอึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องให้เขาเป็นคนรับก่อนให้เขาเป็นคนจัดการดูแลก่อนเพราะว่าแม่แอร์เนี่ยแบกมาหนักแล้วแบกมามากแล้วแบกมาทั้งชีวิตแล้วอาหรือว่าแม่จ๋าเนี่ยเป็นน้องแท้ๆของพ่อนะคะคือแกเลี้ยงแม่มาแล้วแกก็เห็นความลำบากเห็นมาตลอดว่าแม่ทุ่มเทให้ครอบครัวขนาดไหนค่ะคือแกเป็นห่วงแม่แอมากๆนะคะครั้งที่ผ่านมาแม่จะบอกกับแกเสมอว่าหนูยังไหวค่ะแม่หนูยังไหวครั้งนี้แม่โทรไปร้องไห้กับแกแล้วแม่ก็พูดว่าแบบหนูไม่ไหวแล้วแม่หนูไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแม่กับแกก็แบบร้องไห้กันทั้งคู่ค่ะการนี้น้องแมวก็อยู่ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนั้นไปเที่ยวเชียงใหม่กันแมวก็ได้แค่ปลอบนะคะก็พยายามบิ้วแม่ค่ะพาไปกินของอร่อยพาไปเที่ยวที่ที่มันแบบผ่อนคลายนะคะมันก็ช่วยลดความเครียดได้เยอะเลยค่ะน้องแมวเนี่ยแกจะอยู่ในทุกๆช่วงที่ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรหรือมรสุมอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตแม่น้องแมวรับรู้ตลอดมาเลยนะคะขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะคะตั้งแต่ยายเขาย้ายไปอยู่บุรีรัมย์น้องคนกลางเขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แทนเพื่อที่จะมาดูแลน้องอึ่งนะคะคือแม่ไปถึงเมืองไทยนะคะอยู่กับพี่ปุ๊กกี้ประมาณ2อาทิตย์เนาะเราก็เที่ยวแล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขกันพอพี่ปุ๊กกี้กลับมาสวิตปุ๊บแม่ก็ไปบ้านที่สัตหีบเนาะไปถึงทุกคนเอ้ยบ้านคือแบบว่าเหมือนร้านขายของเก่าอะทุกคนขยะ2ถังเต็มหน้าบ้านข้างบ้านนี่เต็มไปด้วยของอะไรก็ไม่รู้ค่ะเต็มหมดแม่ใช้เวลา4วันนะคะตื่นตั้งแต่
เป็น คุณ แล้วก็ ทุก แต่ เหตุ น้อง แม่
5:30 นั่งขัดนั่งถูนั่งเก็บของทิ้งนอกบ้านทั้งในบ้านเพราะห้องแม่แอร์ในห้องน้ำนี่ก็คือแบบว่าเป็นเมือกเลยนะคะกลิ่นคาวกลิ่นอะไรแม่เป็นคนที่จมูกไวแล้วก็ตาไวมากๆแม่ไม่ได้เป็นคนที่สะอาดมากนะคะแต่ขอให้มันไม่เป็นเมือกไม่เป็นคราบในห้องน้ำในห้องครัวเนี่ยมันจะมีทั้งคราบน้ำมันแล้วก็คราบความสกปรกที่เรารับไม่ไหวอะค่ะทุกคน
ทั้ง แม่
นั่งรถจากบ้านพี่ปุ๊กกี้ไปถึงที่สัตหีบเนี่ยเที่ยงแค่ว่าจะเอาเสื้อผ้าเข้าไปซักในเครื่องซักผ้าเนี่ยมันเป็นเมือกสีดำแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอะค่ะเริ่มทำความสะอาดเครื่องซักผ้าไปจนห้องครัวไปจนในห้องตัวเองห้องน้ำแล้วก็ข้างในข้างนอกบ้านบ้านมี3ห้องก็เละทั้ง3ห้องคือไม่ใช่แค่ในห้องนะคะทั้งบ้านนะคะข้างนอกข้างในคือแบบทำคนเดียวอะทุกคน4วันอะบ้านมันถึงจะสะอาดโล่งตาแล้วก็สามารถอยู่ได้อย่างสบายใจอะบ้านที่สัตหีบเนี่ยคือแทบจะไม่ได้พักเลยค่ะทุกคนเสียดายบ้านอะบ้านมันเป็นบ้านที่คุณปู่ออกเงินซื้อให้มาคนที่อยู่เขากลับไม่รักษาความสะอาดอะมันทำให้เสียใจอะก็ต้องมานั่งทำเองนะคะแม้ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นเงินของคุณปู่แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าคุณปู่ไปเที่ยวเมืองไทยทุกครั้งเนี่ยจะไม่เคยไปนอนบ้านหลังนี้เลยนะคะ
แค่ เริ่ม แล้ว กับค่ะ คือ แต่ แกบิน
ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแกก็จะยิงตรงไปพัทยาแต่แกก็จะไม่ไปนอนบ้านหลังนี้เพราะว่าให้เกียรติแม่กับน้องที่เป็นผู้หญิง2คนนะคะแกก็จะไปเยี่ยมนะคะแล้วก็ให้เงินน้องอึ่ง 1,000 แล้วก็กลับพัทยาคืนอย่างเงี้ยวันนี้แม่ก็ไม่กล้าบอกปู่นะว่าแม่เขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วน้องอึ่ง
ค่ะ
ไปอยู่กับพ่อที่สุรินทร์แล้ว แล้วบ้านหลังเนี้ยมันก็อาจจะไม่มีคนอยู่ค่ะ
แม่ก็คุยกับพ่อมัดว่าเราจะเก็บบ้านหลังนี้ไว้เป็นบ้านพักตากอากาศเวลาเรากลับเมืองไทย แล้วก็ถ้ามีเพื่อนนะคะ แบบพี่ปุ๊กกี้น้องแมวอยากพาครอบครัวไปพัก ก็ไปพักที่บ้านหลังนี้ได้เลยค่ะ แม่ไม่อยากจะขายบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าเป็นบ้านหลังแรกที่เป็นชื่อของแม่แอร์แล้วก็เพื่อนบ้านดีมากๆค่ะ พี่กบพี่ทอนป้านีอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆกันเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ที่คอยดูแลคอยช่วยเหลือกันตลอด และปัญหาที่มันเกิดกับแม่ไม่ว่าจะอะไรเนี่ย พวกแกก็รับรู้นะคะ แล้วก็เข้าใจแม่มากๆเลย บางทีแกเห็นแม่เหนื่อยเนี่ยก็จะเอาพี่อาม่าเอาอัญญาดาเนี่ยไปช่วยเลี้ยงไปโรงเรียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นวันไหนบางทีแบบ FC มารับไปเที่ยวนะคะกลับเย็นอย่างเงี้ยแกก็หุงข้าวแล้วก็เจียวไข่ทำกับข้าวรอเด็กๆ แม่น่ะกลับไปไม่ได้ความอบอุ่นจากคนในครอบครัว แต่กลับกลายเป็นว่าคนรอบข้างแม้แต่เพื่อนบ้านเนี่ยค่ะคอยให้ความอบอุ่นคอยให้ความช่วยเหลือตลอดเลย แม่รู้สึกโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่มีกัลยาณมิตรที่เป็นเหมือนครอบครัว และก็ยังคอยช่วยเหลือในยามที่เราลำบาก และต้องการใครสักคนนะคะและนี่ก็คือแม่จ๋าที่แม่กล่าวถึงนั่นเองค่ะ เป็นคุณอาแท้ๆนะคะ เป็นน้องของพ่อพูดง่าย ๆ ว่าแม่แอร์เนี่ยเติบโตมากับคุณย่าคือครอบครัวทางพ่อนั่นแหละค่ะ ก็เลยจะสนิทแล้วก็เรียกพวกท่านว่าแม่นะคะ แม่จ๋าเป็นคนที่สะอาดแล้วก็มีระเบียบมากๆค่ะ แกจะเป็นคนที่สอนให้แม่ใช้ชีวิตนะคะ ช่วงที่แม่เรียนม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยปิดเทอมก็จะไปทำงานหาเงินไปทำหมูกระทะมั่งไปทำร้านสนุกไปทำร้านสเต็กในช่วงปิดเทอมที่อยู่มัธยมปลายเนี่ยแม่จะหางานทำงานอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันจะได้เงินในช่วงปิดเทอมนะคะ เวลาได้เงินมาอย่างเช่นเงินเดือนออกอย่างเงี้ยเดือนละ 2,000 แต่แม่ก็เก็บทิปเก็บอะไรครั้งหนึ่งแม่ก็ได้ 5-6 พันเอาไปให้พ่อให้แม่ ช่วงไหนที่เก็บเงินได้ ระหว่างที่อยู่กรุงเทพอยู่นนทบุรีเนี่ยแม่ก็จะเอาเงินไปฝากไว้กับคุณอาคนนี้แหละค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองใช้เงินนะคะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้ในตัวเองเนี่ยกลัวจะใช้เงินก็จะคอยเอาไปฝากไว้กับคุณอาค่ะ และพอถึงช่วงที่ต้องกลับบ้านนะคะใกล้จะเปิดเทอมเนี่ยแม่ก็จะไปเอาเงินทั้งหมดกับคุณอานะคะ แล้วก็เอาไปให้พ่อให้แม่ คุณอาหรือแม่จ๋าเนี่ยแกก็เลยจะเป็นคนที่รับรู้ปัญหาแล้วก็คอยปลอบโยนแม่ได้ น่าจะเป็นคนเดียวในครอบครัวเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่เข้าใจแม่ที่สุดนะคะ เหมือนเป็นแม่คนที่สองอะค่ะ แม่จ๋าจะไม่เคยโหหรือตามใจแม่แอเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่ทำผิดเนี่ยแม่จ๋าแกก็จะดุ ถ้าทำถูกแกก็จะชื่นชม แล้วก็แนะนำสั่งสอนเพิ่มเติมอะค่ะ เห็นแกสดใสร่าเริงแบบนี้ทุกคนเชื่อไหมว่าแกเป็นทั้งมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งที่ปากมดลูกนะคะ แต่ก็ผ่าแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้วค่ะ เต้านมก็ผ่าตัดออกทั้งสองข้างแล้ว แล้วก็มดลูกก็ผ่าออกทั้งพวงทั้งยวงเลยอะค่ะ ก็เพราะที่แกมีพลังบวกนี่แหละค่ะ แกก็เลยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ แล้วก็กลับมาทำงานขายของได้แบบเหมือนคนปกติเลยอะค่ะ แม่ก็
อยากจะถือโอกาสนี้นะคะ ฝากร้านให้คุณอาด้วย ท่านใดที่อยู่แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ต้องการไปทำธุระที่อำเภอ แล้วก็กรมที่ดินเนี่ยเข้าไปอุดหนุนลูกชิ้น แล้วก็น้ำแข็งใสคุณอานะคะ ได้ที่โรงอาหารของอำเภอค่ะ อยู่ตรงข้ามกับกรมที่ดินค่ะ แต่อยู่ในโซนของอำเภอนะคะ หรือว่าถ้าช่วงไหนที่บางใหญ่เขาจัดงานแฟร์หรือเทศกาลประจำปีอะไรอย่างเงี้ย คุณอาก็จะขายผัดไทยนะคะ อยู่ตรงหน้ากรมที่ดินเลยอะค่ะ ถ้ามี FC ไปซื้อแล้วก็บอกว่าเนี่ยตามมาจากช่องสองแสบนะคะ มาหาคุณยายจ๋าที่เป็นยายของสองแสบ แม่จ๋าแกน่าจะดีใจมากๆเลยค่ะ
อ้าว อ้าว
โอ้ยน่ารักมากเลย
เฮ้ย อันนี้นางเอกไม่กล้าหรอก
อาย ขี้อายค่ะ
เธอไม่ได้แกเอมม่าเลย วันใจ
เอา
การ
เวลา
จะ
มาเกี่ยว
แสนหวาน รักฉันนั้น
เพื่อเธอ
สู้เธอชนะ เย้
นั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะของเพื่อนบ้านที่สัตหีบนั่นเองค่ะ พี่กบพี่ทอนน่ารักมากๆ แม่ได้มีโอกาสรู้จักพี่ๆเนี่ยร่วม 10 ปีแล้วนะคะทุกคน จากที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยก็กลายมาเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่แม่รักแล้วก็เคารพมากๆทั้งสองท่านเลยค่ะ แล้วก็ยังมีป้านีบ้านอีกฝั่งหนึ่งอีกคนนะคะ แล้วก็มีพี่ไก่กับพี่เบ้นด้วยค่ะ ที่เป็นน้องและน้องสะใภ้ของพี่กบนะ กลับทีไรก็พาหากิจกรรมสนุกสนุกทำตลอดเลยค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ เราก็มาพูลวิลล่าของพี่ไก่แล้วก็พี่เบนซ์นั่นเองค่ะ ท่านทั้งสองมีพูลวิลล่าอยู่ที่หนองจับเต่านะคะ ก็ให้เด็กๆมาเล่นน้ำค่ะจำได้ว่าวันที่เราจะไปเนี่ยป้าเบนซ์กับลุงไก่ถึงขั้นไม่รับลูกค้าเลยนะคะ ล็อกวันไว้ให้เด็กๆมาเล่นน้ำโดยเฉพาะเลยอะค่ะ ถึงแม้ปัญหาในชีวิตแม่แอมันจะเยอะแยะ แต่ว่าทุกคนรอบกายก็ใจดีแล้วก็เมตตากับแม่แอมากๆเลยค่ะ คอยหากิจกรรมสนุกๆ คอยช่วยเลี้ยงลูก คอยปลอบใจแม่แอ เพราะทุกคนในที่นี้ก็รู้จักยายของเด็กๆ รู้จักแม่แอ รู้จักพ่อมาร์ท รู้จักเอมม่าอัญญาดา กลับไปทุกครั้งก็เจอกันตลอด เวลามีปัญหาอะไร ยายของเด็กๆเขาก็จะชอบไปเล่าให้พวกพี่เขาฟัง พี่ๆเขาก็จะคอยประสานนะคะ ให้เข้าใจกัน แต่สุดท้ายแล้วปัญหามันก็บานปลายจนไม่มีใครสามารถควบคุมอะไรได้เลยค่ะ พี่กบกับพี่ทอนมักจะบอกแม่แอว่าทุกอย่างถูกจัดสรรมาแล้ว ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ แม่ก็ไม่เสียใจเลยนะคะทุกคน เพราะว่าในชีวิตเนี้ยมันเต็มที่แล้วค่ะ เต็มที่ในทุกเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ จากนี้ต่อไปแม่ก็คงต้องปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะทุกคน ใครจะทะเลาะกันอะไรยังไง จากนี้ต่อไปแม่ก็จะไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวนะคะ จะไม่ช่วยแก้ไขอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวพวกเขาแล้วค่ะว่าจะตัดสินหรือจัดการกันยังไง แม่ก็ขอเป็นคนเห็นแก่ตัวมั่งค่ะ เพราะว่าทั้งชีวิตนี้ก็ดิ้นรนมาเพื่อครอบครัวจนตัวเองแทบจะไม่ไหวแล้วนะคะ หลังจากนี้ต่อไปก็ขอรักตัวเองมั่งค่ะทุกคน หันมามีความสุขกับสองแสบพ่อมัด แล้วก็กับครอบครัวที่แม่เลือกด้วยตัวของแม่เองการได้อยู่สวิตเซอร์แลนด์มันเป็น safe zone ของแม่จริงๆนะคะ เพราะถ้าอยู่ไทยเนี่ยแม่คงสมองระเบิดแล้วก็ ตุยไปแล้วก็ได้ค่ะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ดึงดราม่าไปเยอะพอสมควร หลังจากนี้แม่ก็จะไม่ขอพูดถึงเรื่องครอบครัวแล้วนะคะ ในอนาคตถ้าพวกเรากลับไทยหรือว่า
นะ
FC ท่านไหนไม่เห็นใครอยู่ในวงจรชีวิตของแม่แอร์และแม่ไม่ได้กล่าวถึงก็นั่นแสดงว่าพวกเขาไม่ได้เป็นคนที่สร้างความสุขให้กับแม่แอร์นะคะ หลังจากนี้ช่องของเราก็จะกลับไปมีความสุขเหมือนเดิมค่ะทุกคนใช้ชีวิตแบบธรรมดาอยู่กับลูกและสามีแล้วก็เพื่อนๆกลับเมืองไทยไปเจอศึกหนักพอกลับมาสวิตคืนแม่ก็จูนตัวเองยากมากๆเลยนะคะ กว่าความรู้สึกตัวเองจะเข้าที่เข้าทางก็ใช้เวลาหลายวันอยู่ค่ะแต่ก่อนแม่ก็คิดว่าไม่ควรจะเล่าเรื่องนี้ลงช่อง แต่ด้วยความที่มักจะมีคำถามเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ อย่างเช่น ไม่เคยเอ่ยถึงน้องคนกลางเลย คุณยายไปไหนพ่อมีแม่ใหม่ใช่ไหมเจอคำถามพวกนี้ยิงเข้ามาบ่อยๆ
พ่อ พอ
แม่ก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องมาเล่านะคะจากนี้ต่อไปก็จะไม่ขอพูดถึงครอบครัวที่เมืองไทยอีกนะคะ
หลัง
ยกเว้นว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองแล้วไม่มาทะเลาะกันแม่ถึงจะกลับไปเปิดใจรับได้อีกครั้งนะคะจากนี้ต่อไปก็จะกลับมาเป็นแม่คนเดิมแล้วค่ะ
หลัง
จะพยายามจูนตัวเองกลับมาให้ไวที่สุด แล้วก็จะพยายามนิ่งให้ถึงที่สุดนะคะ กับปัญหาที่ตัวเองไม่ได้สร้างเผื่อทุกอย่างมันจะดีขึ้นค่ะทุกคน ให้เขาลองไปใช้ชีวิตกันดูนะคะ การที่เราจะต้องมาช่วยเขาตลอด หรือว่ามาตัดสินปัญหามาแก้ไขปัญหาให้เขาตลอดเนี่ย
ให้
พวกเขาก็จะไม่รู้จักวิธีที่จะต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะสำหรับปัญหาของครอบครัวที่เมืองไทยแม่ก็คงทำได้แค่เป็นห่วงพวกเขาอยู่ห่างๆแค่นั้นค่ะทุกคน
สำหรับ แม่
และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่และแม่สัญญาว่าจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้
ไว้
สวัสดีค่ะทุกคน